สาเหตุเลิกไม่ทิ้งสิ่งที่สร้างด้วยกันมาธุรกิจนิววงศกรที่ยกให้น้องชายทำต่อหลังเลิกจุ๋ยตำเพลินร้านอาหารอีสานของดาราสาวจุ๋ย “วรัทยา นิลคูหาที่ควักกระเป๋าลงขันร่วมทุนกับอดีตคนรู้ใจนิววงศกรปรมัตถากรและเพื่อนนอกวงการโดยยึดพื้นที่ในห้างสรรพสินค้าวรัทยากล่าวว่าที่มาของร้านตำเพลินเกิดขึ้นมาจากส่วนตัวเป็นคนชอบทำอาหารและชอบรับประทานโดยเฉพาะอาหารอีสานเมนูที่โปรดคือส้มตำแต่หาร้านที่ถูกใจค่อนข้างยากและตนเองเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ชื่นชอบรับประทานส้มตำเหมือนกับตัวเองโดยดูจากร้านอาหารอีสานทั้งเล็กและใหญ่ที่เปิดกันเป็นจำนวนมากทุกพื้นที่ก็เลยเกิดความคิดว่าเราน่าจะทำร้านอาหารอีสานในสไตล์ที่แตกต่างจากร้านอาหารอีสานทั่วไปเพราะเน้นสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นนั่งสบายๆเหมือนกับการรับประทานอาหารกันในครอบครัวเดียวกันซึ่งนอกจากนี้รักกันมาหลายปีแต่ล่าสุดจุ๋ย “วรัทยาเปิดใจในงานว่าได้ถอยห่างกับนิววงศกรมาได้พักใหญ่แล้วซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ที่มีข่าวออกมาว่านิวพาผู้หญิงไปเที่ยวผับอันนี้ไม่ทราบจริงๆต้องไปถามพี่นิวเองเพราะจุ๋ยเองไม่รู้เรื่องและไม่ได้ไปในที่พี่นิวเขาไปหรือไม่ได้เห็นเหตุการณ์เวลาเขาไม่ไหนเขาก็ไม่ต้องขอเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนที่อยากจะมีความสนุกสนานกับเพื่อนฝูงบ้างตอนนี้เราก็เหมือนถอยห่างกันมาคนละก้าวมาคิดทบทวนมาใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักพักต่างคนต่างอยู่กับตัวเองได้ทำงานที่ตัวเองรักซึ่งเราก็ทำงานหนักด้วยกันทั้งคู่พี่นิวมีงานละครสองเรื่องส่วนจุ๋ยมีงานละครเรื่องหนึ่งที่เร่งปิดอยู่มีงานพิธีกรด้วยและยังมีเรื่องร้านร้านตำเพลินอีกอาจจะหลายๆเรื่องราวกันด้วยความห่างบางคนต้องปรับตัวเข้าหากันแต่เราไม่มีเวลาที่จะมานั่งพูดเลยทำให้ระยะห่างของเรามากขึ้นเรื่อยๆความสัมพันธ์ตอนนี้เอาเป็นว่าลดความสัมพันธ์ลงเป็นพี่น้องก็แล้วกันต้องคอยดูกันต่อไปจุ๋ยกล่าวถามต่อว่าสาเหตุที่ห่างกันเนื่องจากก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองหลังจากทำธุรกิจร้านอาหารด้วยกันใช่หรือไม่จุ๋ยปฏิเสธว่าข่าวที่เกิดขึ้นไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอนถ้าเป็นเรื่องธุรกิจต้องยืนยันว่าไม่ใช่ไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องร้านพันเปอร์เซ็นต์เรื่องร้านไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยด้วยความที่เราก็แฟร์ๆกันทั้งคู่รวมถึงเรื่องหุ้นส่วนพี่นิวก็ยังเป็นหุ้นส่วนของจุ๋ยอยู่ซึ่งปัจจุบันเป็นคู่รักมาราธอนที่คบหาดูใจกันมานานอีกหนึ่งคู่สำหรับพระเอกหนุ่มนิววงศกรปรมัตถากรและนางเอกสาวนาวทิสานาถสอนศึกถึงแม้จะไม่ค่อยหวือหวาแต่เป็นอะไรที่ลงตัวและดูน่ารักสุดๆเพราะเมื่อมีเวลาว่างตรงกันเมื่อไหร่ทั้งคู่ก็มักจะพากันไปเติมความหวานให้แก่กันอยู่เสมอล่าสุดนิวนาวก็ได้ควงแขนกันไปฉลองวันครบรอบเก้าปีของความรักที่ทั้งคู่มอบให้แก่กันที่เกาะนางยวนจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยทั้งสองต่างก็ได้เขียนแคปชั่นสุดหวาน